ใครที่ชอบสะสมธนบัตรฟังทางนี้ค่ะ ต้องไม่พลาดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเขามาเตรียมเปิดประมูลธนบัตรไทยแปลกหายากที่บอกเลยว่ามีแค่ฉบับเดียวในโลกนะคะโอ้โหดิฉันอยากจะรู้แล้วว่าราคาประมูลเนี่ยมันจะพุ่งไปเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะธนบัตรฉบับละ100 บาทนะคะที่ทางพันตำรวจเอกอำนวยจองคำอายุ60 ปีอดีตผู้กำกับสภ.เวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเก็บสะสมมานานหลายสิบปีละตั้งแต่สมัยยังรับราชการอยู่ในพื้นที่ภาค 5 นะคะก็เก็บอย่างดีแหละใส่กรอบพลาสติกเอาไว้เคลือบป้องกันน้ำถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันก็จะดูเหมือนธนบัตรทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าพลิกไปด้านหลังจะพบว่าไม่มีการตีพิมพ์ค่ะเป็นลักษณะของกระดาษเปล่าแต่ว่ายังมีลายน้ำปรากฏให้เห็นเพียงเส้นเดียวนะคะทางพันตำรวจเอกอำนวยบอกว่าธนบัตรที่เห็นเนี่ยถูกตีพิมพ์ด้านเดียวมันเป็นความผิดพลาดจากการผลิตทำให้มีแค่ฉบับเดียวในโลก
คือ 5ชิ้นงาน
เก็บสะสมมานานหลายปีแล้วค่ะมีทั้งฉบับละ100 บาทฉบับละ50 บาทแล้วก็ฉบับละ70 บาทด้วยทุกฉบับเนี่ยได้รับการตรวจสอบจากทางธนาคารนะคะยืนยันว่าเป็นธนบัตรจริงค่ะเบื้องต้นเตรียมที่จะนำออกมาประมูลละ เอามาประมูลเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะหาเงินรักษาโรคพาร์กินสันนะคะคือใจจริงอยากเก็บไว้แหละแต่ว่าด้วยความจำเป็นในชีวิตก็ต้องหาเงินรักษาตัวใช่ไหมคะ ธนบัตรฉบับละ100 บาทเนี่ยรัชกาลที่10จัดพิมพ์ในปี 2561 จะประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฟังดีๆ
ค่ะ
3 ล้านบาทค่ะ
โอ้โฮ นี่แค่เริ่มต้นนะคะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคาะแรกเลยอะ
3 ล้านบาท คุณทั้งสองคนสนใจไหมคะ
โอ้ ไม่ไหวอะค่ะ
อยากมีติดตัวไว้มากกว่าครับตอนนี้
เอ อ
ค่ะเงินในกระเป๋าเริ่มสั่นแล้วไหมคะ
อืม
แล้วก็ธนบัตรฉบับละ10 บาทรัชกาลที่10เนี่ยจะประมูลเริ่มต้นราคาลดลงมาหน่อย 10,000 บาทค่ะขออภัยค่ะ1 ล้านบาทแหม
โอ้โฮคุณ
โอ้โฮ
ดิฉันก็ผิดพลาดไป
10,000 บาทนี่ดิฉันเตรียมควักแล้วนะคะ แต่พอ 1 ล้านโอเค เก็บเหมือนเดิม
ขออภัย1 ล้านบาทเริ่มต้นที่1 ล้านบาทค่ะแล้วก็ธนบัตรฉบับละ70 บาทรัชกาลที่9เนี่ยประมูลเริ่มต้น 350,000 บาทนะคะ
คือเกิดจากการผิดพลาด จากเครื่องพิมพ์ ที่มันไม่พ่นสีหรือ ไม่ปั๊มอะไรทำนองนั้น
อันนี้ของจริงเลยนะครับ
อันนี้ของจริง สามารถเอาไปใช้จ่าย ได้เอาไปแลกที่ธนาคาร และอันที่สามคือ ถ้านักสะสมได้ก็สามารถที่จะเอามา สร้างมูลค่า เพิ่ม ของกลุ่มนักสะสม
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเดี๋ยวจะมีการนำธนบัตรฉบับละ1
ค่ะ
บาทสมัยรัชกาลที่8ค่ะซึ่งเป็นธนบัตรขวัญถุงนะคะหมวดคุณผู้ชมค่ะกอไก่ 9 9 9 9 9
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โฮเลขสวยมากครับ
เป็นยังไง เลขสวยไหมคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาประมูลด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งราคาค่ะ ความพิเศษของธนบัตรฉบับนี้คือคำว่าธนบัตรนะคะ มีตัวการันบนรอเรือ
ค่ะ
และเป็นธนบัตรฉบับแรกของประเทศไทยเลยนะ
อา
ที่ทำเป็นที่ระลึกหรือว่าขวัญถุงนั่นเองค่ะ
โอ้โฮ
โอ้
เลขสวยเสียด้วย
อยากรู้แล้วค่ะว่าราคาประมูลสุดท้ายเนี่ยจะพุ่งไปที่เท่าไหร่นะ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางพันตำรวจเอกอำนวยเนี่ยอาการดีขึ้นเร็วๆด้วยนะคะ หายป่วยจากโรคพาร์กินสันนะคะ
ค่ะ อืม
จริงๆคล้ายๆกับสิ่งที่ต้องบอกว่าธรรมชาติสรรสร้างเนาะเหมือนกับธรรมชาติว่าแบบบางทีเกิดผิดพลาด
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่สวยงามได้ครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ